ผมขอเปิดเรื่องวันนี้ด้วยประโยคนี้เลยนะครับ การเทรด Forex คือเกมแห่งการเลือกโต๊ะเดิมพันที่เรามีความได้เปรียบ ฟังดูอาจจะขัดกับความรู้สึกของหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมการมองการเทรดในมุมนี้ ถึงเป็นกุญแจสำคัญที่เปลี่ยนเรื่องของโชคชะตา ให้กลายเป็นเรื่องของกลยุทธ์ที่มีแบบแผน
นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องเลย คือมันเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลยนะฮะ จากที่พยายามจะเดาทุกการเคลื่อนไหวของตลาด ไปสู่การอดทนรอ รอจังหวะที่ใช่ จังหวะที่ความน่าจะเป็นมันเข้าข้างเราแบบชัด
ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนเราเป็นนักโป๊กเกอร์มืออาชีพเลย คนเก่งๆ เขาไม่ได้เล่นไพ่ทุกตาที่แจกมานะครับ แต่เขาจะรอ รอจนกว่าจะได้ไพ่ในมือที่ดีจริง ๆ แล้วค่อยลงเงิน การเทรดก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ เคล็ดลับไม่ได้อยู่ที่การเทรดบ่อยๆ แต่อยู่ที่การเลือกจังหวะที่ใช่จริง ๆ เอาละครับเพื่อเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างจากตำนาน สอง คนเลยนะฮะที่เขาเป็นปรมาจารย์ในการหา edge หรือความได้เปรียบของตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนเกมที่ดูเหมือนจะสุ่มเสี่ยงเนี่ยให้กลายเป็นเกมแห่งทักษะได้
คนแรกเลยนะฮะ Ed Thorp คนนี้เป็นถึงอัจฉริยะด้านคณิตศาสตร์เลยนะครับ แล้วเขาดังมากจากการที่ไปปราบคาสิโนมาแล้ว คือเขาเป็นคนที่เปลี่ยนมุมมองต่อเกมที่เคยถูกมองเป็นเรื่องของดวงล้วนๆไปตลอดกาลเลย
สิ่งที่ทอทำเนี่ย โอ้โห มันสุดยอดมากเลยครับ เขาพิสูจน์ให้โลกเห็นเลยว่า เกมอย่าง Blackjack เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของดวงอีกต่อไปแล้ว แค่เราเลือกโต๊ะให้ถูก ใช้กลยุทธ์ให้เป็น เราก็สามารถเอาชนะเจ้ามือได้จริง
โอเค ทีนี้จากบ่อนคาสิโนนะฮะ เรากระโดดเข้ามาสู่โลกการเงินระดับโลกกันบ้างกับอีกหนึ่งตำนาน George Soros คนนี้หลายคนน่าจะรู้จักกันดี เขาคือคนที่เคยโจมตีค่าเงินปอนด์จนธนาคารกลางอังกฤษต้องยอมยกธงขาวมาแล้ว
โซลอสเขามีคำพูดเด็ด ๆ เลยนะฮะ เขาบอกว่าการทายถูกเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับการรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เรามี edge หรือความได้เปรียบมากพอที่จะลงเงิน โหคมมาก คือมันย้ำเลยนะครับว่าหัวใจหลักเนี่ยมันไม่ใช่การเป็นหมอดูทายอนาคตแม่นๆ แต่คือการประเมินให้ออกต่างหากว่าจังหวะไหนมันคุ้มที่จะเสี่ยง
อ่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็คงมีคำถามในใจกันใช่ไหมครับว่า แล้วในโลกของ Forex ล่ะ เราจะไปหาความได้เปรียบที่ว่านี้จากไหนกัน
คำตอบของคำถามนั้นมาจากผู้ชายคนนี้ครับ Scott Carney เขาคือคนแรก ๆ เลยนะฮะ ที่เอาไอเดียเรื่องความได้เปรียบเนี่ยมาปรับใช้กับตลาด Forex โดยตรงเลย
สิ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยเราเรียกกันว่า Harmonic Pattern ครับ มันไม่ใช่การมโนหรือเดาสุ่มนะฮะ แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้เรามองหารูปแบบราคาที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆในกราฟ โดยใช้หลักคณิตศาสตร์เข้ามาจับเลยนะ เพื่อหาจุดที่ราคามีโอกาสจะกลับตัวสูงมากๆ พูดง่ายๆ ก็คือมันคือการหาจุดที่เราได้เปรียบจากโครงสร้างของตลาดนั่นเองครับ
เห็นไหมครับ ประเด็นหลักมันเลยกลายเป็นการที่เราจะเลือกเข้าเทรดก็ต่อเมื่อ โครงสร้างตลาดกับสถิติ มันบอกว่า เฮ้ย จังหวะนี้แหละโอกาสเป็นของเราสูงแล้ว คือมันคือการใช้กลยุทธ์ล้วนๆเลย ไม่ใช่การพึ่งดวง
และนี่แหละครับ คือแก่นเลย คือหัวใจสำคัญของสิ่งที่เราสอนกันแบบลงลึกมาก ๆ ในคอร์สที่ชื่อว่า A O H Art of Harmonic Pattern เราหยิบเอาหลักการของคนระดับตำนานเหล่านี้มาย่อยมาถ่ายทอดให้เอาไปใช้กันได้จริง ๆ เลย
ในคอร์สนี้นะครับ เราจะเรียนกันตั้งแต่จะมองหาจังหวะที่ตลาดกำลังเสียเปรียบเราได้ยังไง จะวางออเดอร์ในจุดที่เรามี edge จริง ๆ ต้องทำแบบไหน และที่สำคัญสุด ๆ เลยนะฮะ คือการปรับ mindset ของเราให้คิดแบบมืออาชีพ ที่ไม่ต้องไปนั่งลุ้นโชคอีกต่อไป
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้เลยก็คือ เราต้องเทรดด้วยความได้เปรียบครับ ไม่ต้องไปเล่นมันทุกตา แต่เลือกเล่นเฉพาะตาที่เรามั่นใจว่าโอกาสชนะมันอยู่ฝั่งเราจริง ๆ
ซึ่งถ้าใครสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้แบบเจาะลึกนะฮะ ทางเรามีคอร์สเรียนที่ชื่อว่า Art of Harmonic Pattern หากสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ